ปลาดาวปลาดาวทางเข้าทางนี้ค่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึง King Power มหานครนะครับ
ตึกมหานครถึงแล้วครับทุกคนั
คร บ
ดูนี่
ตอนนี้เด็กๆกำลังช่วยกันทำ หยอดทำเหรียญที่ระลึกนะครับ
ผมได้มาแล้วประเดี๋ยวก็ได้เราเหลือช้าง
ครับ เอาโชว์หน่อยใครได้มาอันไหนใครได้อะไร
ของช้างได้อันสอง
ไหนไหนไหน
ได้ ประเดี๋ยวได้อันนี้ปอนได้อันนี้ช้างได้อันนี้โอ้บอกว่าเร็วนะ
ไหนเราเอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อย เบสเอาใส่มือสิ
โอเคมา
โชว์หน่อย
ได้ไม่เหมือนกัน
เออได้เหมือนกันโชคดีมาก
ได้ไม่เหมือนกัน
ตอนนี้กำลังซื้อตั๋วครับจะขึ้นไป ไหน
ชั้นไหนคะ
ชั้น 74 แล้วก็ 78 ครับ ส่วน rooftop ตรงพื้นกระจกนี้จะอยู่ชั้น 78 นะฮะ
ชั้น 78อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
74กับ78ค่ะ
ครับ
74 นี่จะเป็นวิว indoor ครับภายในอาคารจะมีห้องแอร์ฮะแต่ว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
70
rooftop จะเป็น open air
อ๋อ
78
ขึ้นลงได้ใช่ไหมคะ
ขึ้นลง 74 กับ 78 ได้ตลอดเวลาครับ แต่ว่าถ้าลงมาด้านล่างแล้วจะขึ้นอีกรอบไม่ได้นะ
อ๋อ โอเคค่ะ
บัตรมาแล้วนะครับ
โอ้ยมองไม่เห็นหน้า
เอาแจกที่ข้าหลานสาว
เดี๋ยวทุกคน
ครับ
ทีละคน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 ให้เขาให้ป้าไปก่อนให้ผู้ใหญ่ไปก่อน
ไปไหนอ่ะ
เมื่อวานเด็กเด็กกับผู้ใหญ่ให้ไปด้วยกัน
มา
ต้องสแกนกระเป๋าเหมือนก่อนขึ้นเครื่องเลยค่ะ
ครับ เรื่องความปลอดภัยเหมือนกับถ่ายรูปด้วยนะ ถ่ายรูปด้วยเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยอ่ะ
ทุกคน
ไป
จะถ่ายรูปเป็นแยกครอบครัวหรือรวมกันหมดเลยดีคะ รวมกันเลยนะคะ
ตอนนี้ถึงด่านที่3ครับ มหานคร สกายวอล์ก
โหอลังการ
ขึ้นลิฟต์
ชั้น 74 10กี่นาทีถึง
นะครับ
โอ้ my god
ช้างดู
พอดี
ช้างบอกว่ามันไม่มีตึก
หมดหรือยัง ครบสมาชิกเรา
อะไรเหรอ
74
แค่เนี้ย
เออรอดูรอดูเดี๋ยวพี่เขาจะพาขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นข้างนอกด้วยเนี่ย รอดูนะรอดูนะ
อะไร
รอดูนะเห็นไหม
อุ้ย
สวยไหม
เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวพี่เขาจะพา
มันกดตัวมาก
เป็นทีวีเลย
กดตัวมาก กดมาก โอ้โหมีคน
เนี่ยเห็นไหม เร็วมากเนี่ย
ทำไมมันถึง
ชั้น20กว่าแล้วหูอื้อเลยนะ คือน้ำลาย
ทำได้ยังไงเนี่ย
หูอื้อไหมอ่ะ
30กว่าแล้ว
ทำได้ยังไง
แป๊บเดียว
ทำไมเดินช้าทำไมคนเดินช้าจังเลยเนี่ย
ต้องเติมน้ำลายนะครับ
เอามาดาวชูสองนิ้วค่ะมาดาว
ดูชั้นอ่ะชั้น
แล้วก็ไปบนอวกาศ
ความเร็วไหม480 เมตรเนี่ยเห็นไหม
เขาไม่อยากให้มองข้างนอกไง ไม่อยากให้มองข้างนอก
เร็วจังเลย
74ยินดีต้อนรับสู่ชั้น 74 นะครับบันไดเลื่อนครับ
อ่า ถึง 74 แล้วครับ
74นะคะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะไม่ต้องวิ่งเลยนะ
จะวิ่งจะวิ่ง ขึ้นด้านบนใช้บันไดเลื่อนต่อลิฟต์แก้วนะคะ
ขอบคุณครับ
อืม ในที่สุดเราก็มาเจอ นะครับ
ตามสะดวกเลยอยู่ได้
ตามสะดวก
เนี่ยช้างนี่คือแป๊บเดียวเนี่ยจากนี่ถึงเนี่ย
อันนี้ชั้น 78 ชั้น78เป็น open air 78 open air
เสียวไหม
ความรู้ไหมว่า
มันจะมีไอ้นั่นน่ะเป็นกระจก
จริงเหรอ
เป็นกระจกเป็นพื้นกระจก
ชั้น 78 นู่น 78 แต่ตอนนี้คือมาชมวิวเป็น indoor ก่อนแต่แม่รู้สึกแม่เมา
เอาหน้าไปแปะ เห็นไหมวิวไหมวิวไหมวิวไหม
ใครอยากจะถ่ายรูปก็ถ่ายได้ตอนนี้ มุมเมืองของกรุงเทพมหานคร นะครับมองจากชั้นที่ 74 ของ ตึก King Power นะครับวันนี้เห็นรถไฟฟ้าวิ่งโค้งๆมา นิดๆข้างล่างนะครับอยู่ตรงนู้นนี่ตรงนี้ ครับเป็นไงคุณย่า
ว้าย
ฮะ ย่าได้เสียวไหม
เสียว
เสียวมากเพราะว่าลิฟต์มันเร็วมาก นะครับตอนนี้กำลัง ใช่นั่นนะเจ้าพระยาครับ
ตึกใบหยกทาวเวอร์นี่ไง
มาทางด้านนี้ เห็นอะไรบ้างนะครับ
ที่ไหนครับโคเรียลอตเต้ทาวเวอร์ของฝรั่งลอตเต้อะ
นี่มีช้าง
ตอนนี้เจอและทีมงาน นะครับมา ขึ้นมาชม ตึกมหานคร ย่าดูหน้าซีดๆนะย่าเนาะ ฮะ ใช่ไหม
ใช่
ย่าเป็นไรอ่ะ ย่าเฉียว
เสียวเฉียว
นะครับมันก็น่าเสียวนะมันสูง70 กว่าชั้นไม่ธรรมดานะครับ มองเห็นตึกข้างล่างลิบๆครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะเป็นครั้งแรกใช่ไหม ที่ได้ขึ้นตึก สูงๆแบบนี้
สูงที่สุดในประเทศไทย
ตอนนี้สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ตึกอะไร กรุงเทพมหานคร
ตึก King Power King Power มหานครนะครับตอนนี้ ดูภาพ ขึ้นมาข้างบนนี้จะมี ดนตรีบรรเลงด้วยนะครับเพราะว่า ชั้นลอยฟ้า บรรยากาศ มีห้องอาหาร นะครับ มีบาร์เบียร์ บรรยากาศสวยงามมาก วิวกรุงเทพ นะครับ ที่ตกไปแล้ว ตอนนี้คุณย่าขึ้นมาเที่ยวข้างบน
แล้วก็เดินลงไป
โฟกับเอลสูงช้างกดดัน ช้างจะอวดเกินไปไหม
ขอสกายลิฟต์75ด้วยนะครับ ขอสกายลิฟต์ที่ 75 ด้วยนะครับ
เก่งเขาทำความจริง
แล้ว เอานะครับ
ช้างไม่ถนัด มาดาว
มาดาว